สวัสดี
เออบอกเขาก็เลยพูดกับไอ้มนล้อม
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Roblox นะครับ
เออ
วันนี้ผมก็จะมา สอนหาของฟรีนะครับ แต่ทั้งหมดนี้ผมจะไม่หานะครับ เพราะผมขี้เกียจนั่นเอง
นี่ ต่างคนต่างความคิดนะหมวยเอ้ย
ก็พิมพ์ตามได้เลยครับ
อันนี้เราอาจจะพลาดก็ได้เนาะเพราะเขาคิดเขาอีกอย่างเข้าว่าประธานระดับประธานเดินไปไหนมีแต่คนยกมือไหว้เขานะ
แค่นี้ครับก็ พิมพ์ตามได้เลยครับก็ประมาณนี้ครับ
ไปงานไหนก็มีแต่พี่ยกมือไหว้เขาทุกคนเลยนะ
ถ้ามีเสียงใครพูดก็ขออภัยด้วยนะครับ
ทีนี้เราอะแค่ทำคนธรรมดา
เพราะผม ยุ่งเรื่องอะไรพวกนี้อยู่ครับ
ใช่ป่ะ
ถ้าใครไม่ได้เสียงก็ขออภัย
ไม่ใช่พี่ไม่ได้ว่า
ขออภัยมากเลยครับ
หมวยพี่ไม่ได้ว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดาพี่ว่าเขาเหมือนกับว่าไงอะ
กด ค้นหา
เขาอะเหมือนกับเขาเป็นประธานอะถูกไหม เขาเป็นประธานอย่างเงี้ยเออแล้วอย่างกับยายติ๋วนะเขาก็เป็นประธานกองทุน
อันนี้ครับ กดเข้าไป
ชุมชนอะไรเงี้ยใช่ป่ะประธานกองทุนอะไรเงี้ยที่พี่จะพูดแบบกลางๆนะแกจะมาโกรธพี่นะ เออ
แป๊บนะครับ
เออเดี๋ยวจะมาโกรธเออแค่นั้นแหละ พี่ก็โทรมาคุยกับแกไปนั่นแหละ
ก็ ผมก็มาแล้วนะครับ
ก็เลยได้เห็นเขาคุยกันก็เลยโทรมาถามแกว่าเป็นไง
โอ้โอ
โดนอะไรกันหรือไงก็เลย <laughs> ก็ฟังจากปากแก เออพี่จะฟังจากปากแกเพราะพี่ไม่ได้อยู่ในนั้นใช่ไหม
ผมก็รอไปเรื่อยๆนะครับ
พี่ไม่ได้ไปอยู่ในเหตุการณ์ก็เลยไม่รู้เรื่อง
รอไปเรื่อยๆ
เออเห็นเขามาพูดอยู่ก็เลยคุยกับหมวยสักหน่อยว่าเออจริงเรื่องมันเป็นยังไงอยากรู้
โอ้โอ้ ทำไมผมกดไม่ได้เนี่ย
เออจะได้รู้ไง
ช่างมันแล้วกัน
ไม่ต้องไปผ่อนแพงหรอก
เริ่มมาผมก็ได้อาชีพเป็นเลยครับ ผมก็รอไปสักพักแล้วนะ
ประหยัดไป อืมโอ
Well,
ผมก็ จะเปิด
let's just say I knew I was destined to host the Bloxies one day.
โฆษณาไอ้พวก เนี้ย
Wait, what are you saying? No way! No, listen, this is excruciating,
What?
back-breaking work. Trust me, you lack the conditioning to host the Bloxies.
โว้ พี่ชาย
How about I let you intro our next category?
โว้พี่ชายว้า
Alright, but then we're playing for reals.
ว ว้าว เท่มากเลย
So then, let's see which of these video content creators made the biggest impact in the Roblox community.
ผมก็ใส่สีผิวเหมือน เขานะ แต่ทำไมผมเป็นอย่างนี้ ว่าโรบอก
The nominees for Best Video
ว้า ว
Content Creator are
อันนี้ผมมีนะ
Gaming with Kev.
เอ๊ะเอาเสื้อนี้มาจากไหน ใช่เสื้ออยู่คุณโจไหมอ่ะ มาดูนะ เดี๋ยวจะข้ามแล้วกัน โอเคครับไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ โอเค เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะ โอ้ my god
Really? This is the best you can do?
ใครเนี่ย ดูบนข้างล่างซ้าย มือนะครับ
Activating remote control override. Stop! You'll overheat the engine.
ดูสิ
Oh yeah, that's what I'm talking about.
ว้าว
Whoa now, slow down, slow down, everyone.
Wow.
Can somebody please hit the brake? Oh wait, there are no brakes. Slow it down, slow it down, slow it down, please.
What? ใครพูด Perfect สวยมาก ว้าว แต่งตัวเทพๆก็เยอะอยู่นะ โอเค วู้ฮู้ ว่าแต่ไอหูอันเนี้ย
<laughs> We made it!
เนี่ย ไอห
I can't believe we did it!
ู ค้างคาวอะครับ
Thank you!
มันฟรีนะแต่มันรับไม่ได้
Thank you! No, you're breathtaking. <laughs> Thank you all.
นั่นใครอะนี่ ด้วย
What was that? You are crazy, my dude.
But you gotta admit, that was pretty impressive, right?
<laughs> Reckless, but impressive. Let me take you for a ride next time.
แล้วจะเอาอัน นี้มาทำไม
Here,
ว่าแต่
you earned it.
You see that, Bloxworth?
อืม
I did it again! Despite your best efforts to hold
อ้าวอยู่ๆก็เงียบ แล้วก็ กระตุกด้วย
me back, J Party comes through in a pinch.
While he
You see these?
ว้า
gloats, why don't we get to our next award?
วไอ้ ได้ Robux
Roblox Video of the Year.
ว้า ว
Here are the nominees.
เราจะเป็นนูบเลย
El Trollino, Roblox Noob to Pro Prison Architect.
อันนี้ผม ก็รู้นะครับว่าวิธีเอาอันนี้มันเอามาจากไหน แต่ผมพอดีนี้นะครับ
LankyBox,
ผมไม่อยากได้ ใช่ครับ ผมไม่อยากได้
Roblox Piggy Song.
รอ
FGTV, Psycho Pig Music Video.
แล้วจะพิมพ์ไปเล่นๆนะ
Login HDI Dream Roblox Music
ทำไมมันไม่ขึ้นอ๋อเอ๊ะลอยได้ไง
Video.
ว่าท่านผู้ชมครับ ขอลอยได้ไง
And the Bloxy goes to TV Psycho Pig Music Video.
นั่น อ๋อ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะว่ามันเอาไม่ทันแล้ว ขออภัยครับ
Yo, what's up? It's FGTV on Roblox, and I just wanted to say thank you to
ว้าวผู้แสบตา เพราะผมใส่แว่นอยู่
everyone who voted for Psycho Pig Music Video to be the
ไม่ต้องถามครับว่าใครตาสั้น ผม
Roblox Video of the Year.
อุ้ย โทรศัพท์
We had a lot of fun making it.
ว้าวไม่ครับ
I think we need to
โอ้โหไม่ครับเป็นลัคกี้กุช
Why don't we hand it off to our friend Leah Ash is here to present our next award.
ทำไมเขาไม่ให้กระโดดครับ
Away.
Hello, everyone! It's me, Leah Ash. I am here today to present the award for most educational game.
ที่ไม่มีเดินนะครับ เอาไปสิเฮ้ย
I love learning new things, especially when it's part of a fun and engaging experience. These titles help
มันไม่ไป
us master new skills, discover the world around us at a time we needed it the most. Here are the nominees.
Lua Learning.
อู้มากค่ะเพิ่งลืมดู
Word
ไอ้ตรงนี้คืออะไรอะครับอ้าว
Bomb.
ทีนี้ก็จะยาวนานหน่อย อันนี้คืออะไรครับอ้าว
Chess. Space Sailors.
ว้าว โอ้ มันเยอะมากเลยใช่ไหมครับ ว้าว นี่ไงแบบนี้ไง
And the winner is
ที่เราเคยเล่น แบบนี้ครับเอาไม่ทันละมาอวกาศ
Lua Learning.
เห็นตรงนี้ไหม
Hi everyone,
เห็น ไหมครับ
Bomber here. Thank you all so much for this incredible
นั่นแหละ ดี
Engines have been recalibrated.
opportunity. Lua Learning is powered by a passionate community of aspiring developers
Where's J Party?
มันจะพิมพ์นี้ก็ได
who actively work to raise each other up and share their knowledge.
้
I could not have received this award without your help.
จะพิมพ์อย่าง นี้ก็ได้นะครับ
Thank you.
แต่มันจะทำไมมันไม่พิมพ์ทำไมผมพิมพ์แล้วมันไอ้นี่อะครับ
There it is.
อุ้ย
Welcome to the world of Adopt Me.
แบบนี้ผมก็เล่นอยู่เป็นไม่ค่อยเป็นประจำก็ไม่ได้เล่นเลยนั่นแหละถ้าพิมพ์ได้นะครับ
Puppies?
ว้าว
I smell puppies. You smell
Oh
what?
my
โอ้ 9
puppy!
J Party, remember your
นาทีแล้ว
Okay, guys.
Hurt.
No use.
ตัวนี้ผมก็เคยได้นะ แต่ผมได้เป็น
Gonna check my back after that one.
แมว
Okay, puppy, settle down.
Okay, guys,
Overwhelmed.
ว่าแต่
let's give Uncle J Party a break before he suffocates.
อิว
Farewell, puppers.
What brings you here?
What brings me here? Puppies, of course. No, wait.
แต่ตัวโลกๆอย่างที่
No, wait. Wait. I'm. Hey, you! Hey, get back here!
ว้าวมาต่อกันเลยครับ
Oh man, you scared it. You gotta let him warm up to you.
ผมจะแอดไปนะ
That shard.
แต่ไม่รู้ว่าเขาจะรับแอดผม
I'm hosting the Bloxies here.
หรือเปล่า
Don't worry, if I learned one thing in Adopt Me, it's what dogs like.
เขาจะ
Follow me.
รับไหม ไม่รับเหรอ
What does Santa have in mind?
ไม่รับ เหรอเนี่ย
Well, while you ponder that thought, let's move on to our next category.
ว้าว
Here are the nominees for Xbox Game of the Year. Phantom Forces, Piggy,
โทรศัพท์ร้อนมากเลยตอนนี้ครับ
Car Crushers 2,
เอ๊ะ คนนี้ใครเนี่ย ทำไมไม่มีที่เอส ทำไมเขาไม่รับแอดผม เขาไม่รับแอดผมครับ แบนไปเลย ไม่ งั้นผมจะตัดตอนที่มันเสร็จแล้วกัน ผมรอมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ใครที่ขี้เกียจดูคลิปแบบนี้นะครับ ก็กอคลิปได้นะ ใช้สมองหน่อยนะ โอเคครับ ผมรอจนตายแล้วเนี่ย เหนื่อย นานเหลือเกิน กระตุกมากเลย frame rate นี่ผมต่ำ ปรับต่ำสุดนะ ดูสิ อ้าว กอคลิปได้นะ โอ้มีผู้หญิงคนนี้อีกแล้ว โอเคโฮโบไม่ใช่ สิดูข้างล่างนี่สิครับ ถ้าใครได้เสียงคูดคูดคูดนั่นแหละครับ เสียงเล็บผม ผมก็ได้ยิน ผมจะปิดเสียงเลยแล้วกัน แล้วมีรูปหน้าชายที่ยืนนิ่งๆนะ นี่ผมกาถูกบอก ในที่สุดก็มาแล้ว เย้รอไป อุ้ย ผมรอไปถึง3 ทุ่มเลย ว้าว ว้าว ไอ้คนนี้มันเต้นไปทำเพื่ออะไรครับ ไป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  อันนี้ผมเคยเล่นแล้วนะ มา ฉันจะไป เอ้ย ไปใส่เสื้อใจหนู เนี่ย เฮ้ย คนนี้แต่งตัวเท่ว่ะ เฮ้ยแกมานี่หน่อย ว้าว เท่ว่ะ เซลฟี่หน่อย โหไปเฉย ว่าไงเจ้าแม่สาวน้อย โหแม่งสวยอีก แล้วจะจบมืออีกนานไหมเนี่ยฮะ เห็นตบมือคนเดียว โอเคผมไม่ได้ถือครับ ว้าวว้าว โอ้ my god ผมต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละ โอ๊ย มาแล้ว มาแล้ว เย่ เย้ ว้าว อันดับแรกผมต้องรับตรงนี้ก่อนครับ โอ้โห โย่ กดรับไปแล้วนะ โอเค ได้มาแล้ว ต่อไปนะครับ เอ้ย มีตรงนั้นด้วยนี่ ว้าว เย้ อ้าว what what อะไรกัน ขึ้นไปสิ มาแล้ว ไปหาตุ๊กตาเอ้ย เย้ กดค้าง แล้วเราก็จะได้ชิปเมนต์ลองออกไปกัน ลองออกกันเลย เย้ ว้าว ว้าว ผมเคยทำมาแล้วนะ ก็เลยไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ นี่เรียกว่าไม่ตื่นเต้นเลย เย้ ได้หน้านี้มาแล้ว เย้ ได้หมวก เย้ เอา เย้ ว้าว หล่อที่ ผมก็จะรีเซ็ตแล้วกัน อ่ะ มา เอาสมผมหน่อยดี2 Robux ถ้าซื้อนี่มันจะเข้า เอ้ย เข้าอยู่ ใช้อันนี้แหละ โอ้ อีกชิ้นใช่ไหม นี่ไง แต่เราจะใช้โหมดจูราสสิกพาร์ค อ้าว เปลี่ยนเป็นอันนี้ ก็ดีไม่ดีอ่ะ อันนี้จะใหญ่กว่า ส่วนนี้จะเล็ก ใช่เนี่ยแหละ มีเสื้อมี Yeah เฮ้ย เดี๋ยว ฮะ <laughs> อ่าฮะ เดี๋ยวคนในนั้นเขาจะปิดหมดเลยนะ แล้วก็จะปิดหมดเลย โอ้ my god รู้สึกมันรกมากเลย รกมากๆ เอ จะใส่กระเป๋าหรืออันนี้ดี ฉันเอาอันนี้แหละ E I E I O เดี๋ยว <laughs> เราจะฟุก ว่าแต่เขาใส่อันนี้ ไม่ใส่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ